สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวย พารวยมีตัง Channel นะคะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอย หรือว่า รัฐบาลเวียดนาม สี่ฮานอยนะคะ เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นแค่สื่อกลางแนวทางเท่านั้นนะคะ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำ สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด หวยเกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะคะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเข้าก็เอดมินก็ดีใจกับทุกๆท่านที่เข้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคจ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาสรุปแนวทางของอ่างวดวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันดีกว่าว่ามีเข้าตัวไหนบ้าง เลขตารางนะจ๊ะ หนึ่งศูนย์สามสองเจ็ดแปด นะคะ เลขตารางมีเข้าไหมเอ่ย เลขตารางมีเข้าไหมเอ่ย เลขตาราง เจ็ดหนึ่งเข้านะคะพี่น้อง เจ็ดหนึ่งเข้านะคะพี่น้อง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเข้านะจ๊ะพี่น้องจ๋า เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเข้านะจ๊ะพี่น้องจ๋า อ่า แปดศูนย์ แปดศูนย์ก็เข้านะคะพี่น้องจ๋า แปดศูนย์ก็เข้าเนาะ เลขสองตัวเนาะ อ่า โอเค เลขตารางเข้าสองชุด แต่ว่าเลขเจาะก็เข้าเจ็ดหนึ่งเลขที่ตัวเอดมินชอบด้วยนะคะ อันนี้คือสูตรแรกนะจ๊ะ เจาะให้เจ็ดหกก็เข้านะคะ รอบปกติเข้าสองครั้งเลยจ้า แล้ว เลขธูปที่จุดให้เมื่อวันก่อน กับหัวให้เป็นเจ็ดหกก็เข้านะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้านะจ๊ะพี่น้องจ๋า เลิศเสลนเต็นมากเลยจ้า พอสูตรที่สองโค้งสุดท้ายของเราเข้าหรือเปล่า โค้งสุดท้ายของเรามีเข้าไหม โค้งสุดท้ายของเรา สายวิ่งรูดสี่เข้ารอบสุดท้ายวิ่งรูดสี่มาเข้ารอบสุดท้ายนะคะ แต่ว่า สามตัวตัดเล่นหนึ่งเจ็ดสี่เกือบแตกสามเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นเลขห้านี่คือแตกสามเลยนะ ถ้าจับเล่นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่ก็คือเข้านะคะพี่น้องจ๋า สรุปว่าเข้า โค้งสุดท้ายเข้าหนึ่งชุดหนึ่งชุดเนาะ ก็ดีกว่าไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูแนวทางของวันนี้ดีกว่าก็คือวันที่ยี่สิบสองวันพุธที่ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายนนะคะ ภาพมันทำไมมัวมัว ว่าเลขตารางรายวันเลขตารางรายวันเรามีตัวไหนบ้าง ไปที่เลขสาม เห็นไหมเอ่ย เลขสอง สามสอง อันนี้เลขสองนะคะสามสอง สี่หก หนึ่งห้านะคะ เน้นนะคะ เน้นไปที่สี่กับหกนะจ๊ะสี่กับหกเลขสี่ก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้านะคะเลขหกก็อย่าลืมกลับหัวเป็นเลขเก้านะจ๊ะเก้าสอง เก้าห้า วิหกห้า หกแปด หกเก้านะจ๊ะหกสองหกห้า หกแปดหกเก้าอย่าลืมนะจ๊ะเลขเก้ากับเลขหกเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะกลับหัวเอานะคะพี่น้องจ๋าแอดมินจะไม่เขียนให้เนาะเดี๋ยวมันจะเป็นคลิปยาวเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้าชุดกันนะคะชุดกัน ชุดกันให้ไปสี่คู่ก็ได้แก่ ห้าหนึ่ง สามหก หนึ่งแปด สี่แปดจ้า ส่วนตัวที่แอดมินชอบนะจ๊ะก็หนึ่งแปดกับสามหกนะคะส่วนตัวเลขอ่าเลขสี่ตรงนี้ยายไอ้ตรงนี้แอดมินก็ชอบหนึ่งสี่กับสี่เก้านะจ๊ะแล้วตรงนี้ก็จะมีหกห้ากับหกแปดนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนสามตัวตัดเล่นสามตัว สามตัว สามตัวก็เอาไปสี่หกห้า ตัดเล่นเด้อพี่น้อง สามศูนย์เก้าตัดเล่นเด้อพี่น้องเด้อ เลขเก้ากับเลขหกนี่เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันก็สามศูนย์หกเนี่ย แล้วก็สี่เก้าห้าเนี่ยเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะพี่น้องแอดมินกัดไอ จับ จับปัดปัดหัวมันลงให้เนาะ ส่วนเลขเบิ้ล เบิ้ลไปที่ ไม่พ้นเลขสี่ละแอดมินเลขชอบเลขสี่กับเลขหกเนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะเฮงๆรวยๆจงรวยจงรวยจงรวยนะคะ ความร่ำรวยจงมาหาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ